ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่คนเราจะ ปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ นะผู้ที่จะปฏิบัติได้พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเท่ากับฝุ่นปลายเล็บ เท่ากับฝุ่นปลายเล็บ นะเมื่อเทียบกับดินทั้งแผ่นดิน ไม่ได้มากเลยนะเล็กน้อยเลย นะเท่ากับฝุ่นปลายเล็บเมื่อเทียบกับดินทั้งแผ่นดิน นะผู้คนที่จะปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ได้นั้นน้อยจังเลย น้อยจังเลย นะ เท่ากับฝุ่นปลายเล็บเท่านั้นเมื่อเทียบกับดินทั้งแผ่นดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ ยากลำบากมาก ทำไมเหลือเท่ากับฝุ่นปลายเล็บเมื่อเทียบกับดินทั้งแผ่นดิน ก็เพราะว่า มันยาก เพราะว่าต้องใช้ปัญญามากและจะเกิดปัญญามากเนี่ยจะต้องโอ้โหทำความดีมากพอนะ จึงจะได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรม ถ้าบำเพ็ญความดีไม่มากพอนี่ไม่ได้นะไม่มีโอกาส จะได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรม นะได้ ปฏิบัติ ได้เข้าใจได้ปฏิบัติได้ถูกตรงเนี่ยไม่ได้นะ ไม่ใช่ง่ายๆเลย นะจะได้มีโอกาสพบเจอกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่แต่ละชีวิตแต่ละชีวิตจะได้มีโอกาส นะพบสัตบุรุษพบหมู่กลุ่ม นะพบผู้หลักผู้ใหญ่พบ หมู่กลุ่มที่ดี นะพบองค์ประกอบที่ดีที่จะพาชีวิตพ้นทุกข์ได้นี่ โอ้โหยากยาก ยาก นะ ต้องบำเพ็ญไปเป็นลำดับลำดับ บำเพ็ญไปเป็นลำดับลำดับลำดับเลยจึงจะได้พบ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ทำความดีมากพอนี่ก็จะไม่ได้พบ นะสัตบุรุษหมู่มิตรดี นะไม่ได้ฟังสัจธรรม แล้วก็ไม่ได้ภาคเพียรปฏิบัติ สู่ความพ้นทุกข์ นะ เพราะงั้น จึงยาก อาจารย์พาทำได้เท่าที่เป็นไปนี่ก็ อาจารย์ภูมิใจมากละเกิดมาในชาตินี้ นะไม่คิดว่า จะมีคนมีปัญญาจะมีคนมีกุศล นะมีโอกาส นะจะมีกุศลจะได้มีโอกาสพบ นะความรู้สู่ความพ้นทุกข์ขนาดนี้นะ มีเท่าที่มีนี่ก็ พอใจมากแล้ว ใน 6,000 ล้านคนทั่วโลก 6,000 ล้านคนทั่วโลก นะ มันไม่ใช่ง่ายๆนะ 6,000 ล้านคน ทั่วโลก นะ มีเท่าไหร่ละที่จะได้มีโอกาสพบธรรมะที่พาพ้นทุกข์ได้นะ โอ้เกิดมาชาตินี้มี ได้เปิดเผยความจริง นะ ที่อาจารย์เรียนรู้จากพระพุทธเจ้า นะพ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆนะได้เรียนรู้ได้ปฏิบัติแล้วก็เปิดเผยความจริงออกไปช่วยเหลือผู้คน โอ้ยได้เท่านี้ก็พอใจมากแล้วนะ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่น่าจะเป็นไปได้พูดก็พูดแต่ในใจของอาจารย์จริงๆเลยนะตอนอาจารย์เริ่มเข้าใจธรรมะเริ่มปฏิบัติธรรมแล้วก็เข้าใจธรรมะมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับเลยนะ อาจารย์คิดว่าชาตินี้ถ้าอาจารย์ช่วยคนได้สัก5 ถึง 10 คนเนี่ยอาจารย์จะภูมิใจมากเลยนะ บารมีอาจารย์คงมีเท่านี้แหละ5 ถึง 10 คนนี่แหละนะอาจารย์พอแล้วล่ะนะ ตอนนี้ก็โอ้ยอบอุ่นมากแล้วล่ะจะมีความรู้สึกว่าถ้าเรามีเพื่อนนักปฏิบัติธรรมนะมาปฏิบัติธรรมร่วมกันสัก5 ถึง 10 ท่านเนี่ยอาจารย์ก็พอใจมากแล้ว จริงๆนะจะรู้สึกว่าโอ้มันเป็นเรื่องยากมากเลย เอาแค่ว่าคนจะเสียสละ ช่วยเหลือผู้อื่นฟรีๆนี่นะ คนจะเสียสละช่วยเหลือผู้อื่นฟรีๆนี่ สักคนหนึ่งเนี่ย ช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่อยากได้อะไรนะเกิดมาแล้วมีใจอยากจะช่วยคนอื่นตัวเองเนี่ยเอาแค่กินน้อยใช้น้อยเอาแค่แข็งแรงเอาแค่อยู่รอดได้นี่นะ ตัวเองเอาแค่ตัวเองอยู่รอดอย่างแข็งแรง ไม่ต้องไปสะสมอะไรมากมายแต่ละวันนี่เอามีกินมีใช้ตามสมควรนะอยู่รอดปลอดภัยอย่างแข็งแรงมีอยู่มีกินนะอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ไม่ได้สะสมอะไรมากมายเอาแค่พอกินพอใช้เก็บไว้ตอนที่ไม่ฝืดเคืองแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกันทำเต็มที่ ที่เหลือก็เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย เอาแค่ว่าชีวิต นะ ชีวิตที่ ไม่ ได้คิดที่จะต้องทำเพื่อตัวเองมากมายนะตัวเองเอาแค่มีกินมีใช้ตามสมควร นะไม่ทรมานตนนะแข็งแรงไม่ทรมานตน นะเก็บไว้ก็แค่ไม่ฝืดเคืองแล้วก็ ที่เหลือก็ แบ่งปันผู้อื่นวัตถุข้าวของก็แบ่งปันผู้อื่นหรือเรี่ยวแรงกำลังของเรา เรี่ยวแรงกำลังของเราก็ นะ เอามาใช้เกื้อกูลผู้อื่นสรุปแล้ว ก็คือนักเสียสละนั่นแหละ นะ จะหาคนที่ไม่คิดจะหาเงินหาทองหาอะไรอะไรมาใส่ตัวเองมากมายหนึ่งไม่ต้องหาเงินหาทองเลยเอา หรือหาก็หาแค่พอกินพอใช้ แล้วก็แบ่งปันเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่น